ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะในสัปดาห์นี้สัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก กรกฎาคม หกสี่ นะคะวันนี้เราจะมาขึ้นในหัวข้อของแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก เลยนะคะในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนนะคะ อ่ะทีนี้ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก ในหน้าที่ สิบห้า นะคะคุณครูจะให้ตัวอย่างนะคะ ในหน้าที่ สิบห้า นะคะคือข้อที่สองนะคะกับข้อที่สาม ในหน้านี้การบ้านที่นักเรียนต้องทำก็คือข้อที่หนึ่งวงไว้นะแล้วก็ข้อที่สี่นะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างในข้อที่สองกันก่อน การบวกลบเศษส่วนบวกหรือลบก็แล้วแต่เราจะต้องทำตัวส่วนให้ทำไมเท่ากันก่อนนะคะจะเห็นว่าเราใช้ตารางการคูณได้มันเป็นเก้ากับหก อ่าใช้ตารางการคูณที่คุณครูสอนไปนะคะตารางการคูณเอาหกกับเก้า นะ อ่ะ คูณสอง สาม สี่ ห้า หกแล้วแต่เลยนะคะจะคูณมากกว่านี้ก็ได้อ่ะ สี่ เก้าคูณสองได้เท่าไหร่เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก นะคะ อ่ะ หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดอ่าจะเห็นว่าอ่ะสิบแปดมันซ้ำกัน ซ้ำกันที่สิบแปดเลยนักเรียน เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากเก้า เก้าต้องคูณอะไรคะนักเรียนเก้าต้องคูณสอง เก้าต้องคูณสอง หกต้องคูณอะไรคะหกต้องคูณตัวส่วนที่เป็นหกต้องคูณสาม อ่าเพราะฉะนั้นเอาวิธีทำ วิธีทำ เศษห้าส่วนเก้าบวก เศษสี่ส่วนหก นะคะ เท่ากับ เราบอกแล้วว่าต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเปลี่ยนจากเก้าเป็น สิบแปดโดยการคูณสอง ห้าเศษห้าส่วนเก้าคูณสองทั้งเศษและ ส่วน ใส่วงเล็บใหญ่เลยนะคะต่อไปเศษสี่ส่วนหก หกก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นเท่าไหร่คะนักเรียนสิบแปดโดยการคูณสามทั้งเศษและ ส่วน คูณกันสอง ห้าคูณสองเป็นสิบ เก้าคูณสองเป็นสิบแปดบวก สี่คูณสามเป็นสิบสอง หกคูณสามเป็นสิบแปด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน อ่ายี่สิบสองส่วนสิบแปด อ่ายี่สิบสองส่วนสิบแปดมันยังไม่เป็นอย่างต่ำนักเรียน เราทำให้เป็นอย่างต่ำก่อน นะคะทำให้เป็นอย่างต่ำ ไปทำในเศษกระดาษก็ได้นะแต่อันนี้ครูทำให้ดูยี่สิบสองส่วน สิบแปด เท่ากับ ยี่สิบสองส่วนสิบแปด หารอะไรดีหารอะไรดี มันเป็นเลขคู่ครูก็หารอะไรเออหารสอง ก็จะได้เป็นเศษสิบเอ็ดส่วน ส่วนอะไรคะ ส่วนเก้า จะเห็นว่ามันเป็นเศษเกินเราก็ทำเป็นจำนวนคละ อ่า เก้า สิบเอ็ดหารเก้าได้หนึ่งครั้ง นะคะเหลือเศษเหลือเศษอะไรเศษสองได้หนึ่งเศษสองส่วนเก้านะคะ ดังนั้น ดังนั้น เศษห้าส่วนเก้าบวกเศษสี่ส่วนหกเท่ากับ หนึ่งเศษสองส่วนเก้าตอบ หนึ่งเศษสองส่วนเก้า นะคะ โอเคไหมคะอ่าโอเคนะต่อไปเรามาดูข้อนี้ต่อข้อที่สี่ ใช้ตารางการคูณเช่นเดียวกัน สิบห้ากับสิบ แต่จริงๆเราจะไม่เขียนเราจะเขียนในเศษกระดาษก็ได้นะอันนี้ครูคำให้ดูนะคะอ่ะคูณสองคูณสาม นะอ่ะ สิบห้าคูณสอง อ่ะคูณมากกว่านี้ก็ได้นะคะสิบห้า สอง สามสิบ สิบห้า สาม สี่สิบห้า อ่ะสิบสอง ยี่สิบ สิบสาม สามสิบจะเห็นว่าซ้ำกันที่ สามสิบแสดงว่าตัวส่วนตัวนี้ต้องเป็นสามสิบ ดังนั้นสิบห้าคูณอะไรได้สามสิบคูณสอง นะคะ สิบต้องคูณ คูณสามเพื่อให้ได้สามสิบอ่าจะเห็นว่าตัวส่วนต้องเป็นสามสิบละอ่าวิธีทำ เศษสิบหกส่วนสิบห้าลบเศษเก้าส่วนสิบ นะคะ เท่ากับ อ่ะครูลืมไปจริงๆแล้วอันนี้ครูให้เป็นการบ้านใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรถือว่าให้เป็นตัวอย่างไปแล้วกันนะคะนักเรียนไม่เป็นไรก็เท่ากับข้อหน้านี้ก็มีแค่ ข้อเดียว ที่นักเรียนต้องทำนะคะหน้าที่สิบห้าอ่ะอันนี้ ก็จะได้เป็น บอกแล้วว่าต้องตัวส่วนเปลี่ยนตัวส่วนจาก จากสิบห้าเป็นสามสิบโดยการคูณอะไร คูณสองเพราะฉะนั้นสิบหกก็คูณสอง ลบกับวงเล็บเปิดเศษเก้าส่วนสิบ สิบต้องคูณสามก็คูณสามทั้งเศษและส่วน อ่า ส่วนเป็นสามสิบละ อ่าลบกับส่วนที่เป็นสามสิบเช่นเดียวกันสอง หก สิบสองทดหนึ่ง สอง หนึ่ง สองไว้หนึ่งเป็นสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดอ่าลบกันได้เท่าไหร่ อ่าได้เศษห้าส่วนสามสิบ เศษห้าส่วนสามสิบนักเรียนทำเป็นอย่างต่ำ เศษห้าส่วนสามสิบมีอะไรหารเศษห้าส่วนสามสิบได้อ่าแม่ห้า ใช่ไหม ห้าหนึ่งห้าห้าหก สามสิบ เอาหารลงตัวก็คือแม่ห้านะคะ ดังนั้น ดังนั้น เศษสิบหกส่วนสิบห้าลบกับเศษเก้าส่วนสิบจะได้เท่ากับ หนึ่งอ่ะเศษหนึ่งส่วนหก นะคะจะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนหก อ่ะเขียนให้ตรงเส้นนิดนึงนะ เศษหนึ่งส่วนหกโอเคนะอ่ะ ครูให้ตัวอย่างให้ทำให้ดูแค่หน้าที่สิบห้า สองข้อคือข้อที่หนึ่งอ่ะคือข้อที่สองแล้วก็ข้อที่สี่วันนี้การบ้านของ นักเรียนชั้นป ห้า นะคะในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก นะคะก็มีข้อหนึ่งข้อสี่ครูทำตัวอย่างให้ดูแล้วแล้วก็ข้อที่ห้า นะคะในหน้าที่สิบหก ข้อที่ห้า ข้อที่แปด ข้อที่สิบเอ็ด และข้อที่สิบสองนะคะ จริงๆแล้วมีการบ้านทั้งหมดหกข้อแต่ว่าครูทำให้ดูไปแล้วหนึ่งข้อเพราะฉะนั้นเถอะนักเรียนต้องไปทำอีกห้าข้อนะคะที่เหลือนะคะไปทำมานะให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาทางไลน์นะคะค่ะสวัสดีค่ะ